เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ เมื่อประมาณห้าเดือนที่ผ่านมาช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่พอดี คุณมงคลก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่บ้านของแฟนเป็นครั้งแรก ตอนเย็นก็ได้นั่งล้อมวงผิงไฟกัน แล้วน้องชายของแฟนก็ได้เอาพระมาให้คุณมงคลนั้นดู คุณมงคลเห็นแล้วก็ชอบจึงขอเช่าต่อ แต่ว่าน้องชายของแฟนก็พูดเหมือนกับไม่พอใจ แล้วก็ได้เกิดมีการทะเลาะกัน คุณมงคลนั้นก็ไม่ได้พอใจน้องของแฟนเป็นอย่างมาก แต่ก็พยายามที่จะเก็บไว้ในใจจนเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่ม คุณมงคลก็ไปบอกกับแฟนว่าจะขอกลับบ้าน แฟนก็บอกว่าจะกลับยังไงไม่มีตังค์ คุณมงคลก็บอกว่าไม่เป็นไรขอตังค์ร้อยหนึ่งก็พอ แต่แฟนนั้นก็ไม่ได้ให้ แล้วแฟนก็ขึ้นไปนอนกับคุณแม่ข้างบนบ้าน เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งคุณมงคลจึงแอบเดินออกจากบ้านไป โดยที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าถนนใหญ่นั้นไปทางไหนพอเดินไปได้สักพักก็เจอเข้ากับกลุ่มวัยรุ่นคุณมงคลจึงเดินเข้าไปถามทาง เด็กวัยรุ่นก็ชี้ไปข้างหน้า คุณมงคลจึงเดินตามทางไปเรื่อยๆมันเป็นถนนสองเลนสองข้างทางนั้นก็จะเป็นทุ่งนา คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดด้วย มองทางก็แทบจะไม่เห็นและบรรยากาศมันก็จะเงียบมากๆระยะการมองเห็นดูๆแล้วก็ไม่น่าจะเกินสามเมตร สักพักใหญ่ๆแฟนกับคุณพ่อก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังมา คุณมงคลก็เห็นไฟจากรถแบบไกลๆก็ได้วิ่งหลบเข้าข้างทางที่เป็นทุ่งนา แล้วเมื่อรถได้ขี่ผ่านไป คุณมงคล หลบอยู่ข้างทางได้สักพักหนึ่งแล้วจึงได้ออกมาเดินต่อ ไม่เกินสิบนาที ก็ได้ยินเสียงรถยนต์ขับตามหลังมาจากข้างหลังอีก มันก็เป็นรถกระบะที่พ่อกับแม่และก็แฟนนั้นขับมา แต่ครั้งนี้คุณมงคลหลบไม่ทัน พ่อก็ได้ขับรถเข้ามาจอดอยู่ข้างๆ แฟนจึงขอให้คุณมงคลนั้นกลับบ้านไปด้วยกันก่อน แต่ว่าคุณมงคลก็ไม่ยอมตั้งใจที่จะไม่กลับแล้วด้วย ยืนคุยกันได้สักพักหนึ่ง คุณมงคลจึงตกลงยอมกลับไปด้วยแต่จะขอนั่งอยู่ที่ท้ายรถกระบะด้านหลังคนเดียว พอจังหวะที่รถออกตัว คุณมงคลก็ได้แอบกระโดดลงมาจากรถแล้วก็วิ่งลงข้างทางในทันที พอรถขับไกลออกไป คุณมงคลก็ได้เดินไปตามทางต่ออีกสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ ซึ่งเวลาตอนนั้นก็สักประมาณสามทุ่ม คุณมงคลเดินอยู่บนถนนคนเดียว แถบชนบทเวลานี้แทบจะไม่มีรถสัญจรไปมาเลย เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วที่ไม่มีรถผ่านมาแม้แต่คันเดียว สองข้างทางก็ยังคงเป็นทุ่งนามืดทึบเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงของจิ้งหรีดเรไร คุณมงคลเดินไปตามถนนที่เงียบสงัด สักพักก็ได้ยินเสียงแว่วมาว่า อืม มันดังมาจากข้างหลัง เป็นเสียงของผู้ชาย น้ำเสียงมันจะออกแบบว่าทุ้มต่ำ ด้วยความที่ตกใจ คุณมงคลรีบหันหลังกลับไปมองในทันทีแต่กลับเจอแต่ความว่างเปล่า คุณมงคลรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว พยายามที่จะจ้องมองฝ่าความมืดแต่ก็ไม่ได้พบอะไรเลย ก็เลยต้องเดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆสักพักก็ได้ยินเสียงเพลงจากงานศพแว่วลอยมาตามลม คุณมงคลรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง เพราะคิดว่าถ้าเดินตามทางไปเรื่อยๆคงจะเจองานศพที่มีผู้คนอยู่เต็มงาน เดินไปได้สักพักหนึ่งก็ได้เห็นเข้ากับแสงไฟที่อยู่ข้างหน้าแบบว่าไกลๆพอเดินเข้าไปถึงก็จะเป็นงานศพที่จัดอยู่ข้างทางจริงๆคุณมงคลอยากที่จะเข้าไปขอน้ำดื่มเย็นๆสักแก้วหนึ่ง แต่มาผิดสังเกตตรงที่ว่ามีเต็นท์ที่กางเอาไว้ สองถึงสาม จุดพร้อมทั้งเก้าอี้ ด้านในก็จะมีโลงศพตั้งอยู่พร้อมกับพวงหรีดเปิดเพลงแบบว่าธรณีกันแสงคลอในงานแบบเบาๆ แต่กลับไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียว คุณมงคล ยืนมองดูจากถนนด้านนอกด้วยความสงสัยปนกับความขนลุก รู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ปกติแน่จึงได้เดินต่อไปตามทาง จนมาถึงที่ปากทางออกถนนใหญ่ ซึ่งมันเป็นลักษณะของทางสามแพร่ง เป็นจุดที่มืดมากแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยที่อยู่รอบๆตัว แต่แล้วอยู่ๆคุณมงคลก็ต้องรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ความรู้สึกเหมือนกับถูกจ้องมองจากสายตาหลายคู่ต่อหลายคู่ เกิดความหวาดกลัวและก็ความหวาดระแวง คุณมงคลจึงพูดออกมาว่าอย่ามาหลอกกันเลยนะ สักพักมันก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านมาตามทาง คุณมงคลจึงออกวิ่งไปโบกแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นั้นไม่ยอมจอดให้ แล้วก็ได้ขี่รถผ่านไปอย่างรวดเร็ว คุณมงคลเดินต่อไปตามถนนใหญ่ได้สักพักหนึ่งก็มีรถมอเตอร์ไซค์อีกคันกำลังขี่สวนมาจากทางด้านหน้า คุณมงคลก็วิ่งออกไปโบกอีกแต่มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ไม่ได้ยอมจอดเหมือนกับคันที่แล้วเลย แต่ตอนที่รถขี่ผ่านคุณมงคลไปได้ระยะหนึ่งรถก็จอดแล้วคนขี่ก็หันกลับมามอง แล้วก็ได้รีบบิดมอเตอร์ไซค์หนีหายไปในทันที คุณมงคลก็ไม่มีทางเลือก จึงจำใจต้องเดินไปตามทางเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าข้างหน้านั้นจะเป็นอะไร สองข้างทางของถนนใหญ่ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ ขึ้นเรียงรายอยู่หลายต้น จนทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าถนนมันจะดูมืดลงกว่าเดิมเข้าไปอีก บางครั้งเห็นเงาวูบวาบอยู่บนต้นไม้ทำให้สติของคุณมงคลนั้นไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลย และแล้วก็ได้ยินเสียงหายใจหอบแบบว่าหายใจแรงมากๆมันดังมาจากทางข้างหลัง ลักษณะเหมือนกับมีคนที่เหนื่อยหอบเอามากๆแบบหืดหอบ ได้ยินชัดมาก คุณมงคลใจหายแวบเสียวสันหลังเย็นวาบเข้าไปถึงกระดูกเลย พยายามที่แบบว่ากึ่งวิ่งกึ่งเดิน แล้วเหลียวหลังกลับไปมองด้วยความหวาดระแวง แต่เมื่อมองกลับไปก็เจอเพียงแต่ความว่างเปล่าและก็มืดสนิท เสียงประหลาดนั้นก็ยังคงดังไล่หลังมาเรื่อยๆจนคุณมงคลคิดว่าไม่ดีแน่ ก็เลยได้รีบเร่งฝีเท้าวิ่งออกจากตรงจุดนั้นในทันที จนได้สักระยะหนึ่งก็มานั่งหอบเหนื่อยอยู่ที่ข้างทางด้วยความเหนื่อยล้า สักพักก็ได้มีรถกระบะขับมาจอดเทียบอยู่ข้างๆในรถก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟน แล้วก็ยังมีน้องของแฟนมาอีกด้วย ทุกคนจึงลงมากล่อมคุณมงคลบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยกลับถ้าไม่อยากนอนที่บ้านก็ไปนอนที่วัดกับหลวงตาก็ได้ น้องชายแฟนก็ได้เข้ามาขอโทษคุณมงคล คุณมงคลจึงยอมกลับไปด้วย ขากลับคุณมงคลนอนอยู่ที่ท้ายกระบะเพราะความเหนื่อยโดยที่มีแฟนนั้นนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆพอกลับมาถึงที่บ้าน คุณมงคลก็ได้ถามคุณพ่อว่า พ่อ บ้านข้างนอกตรงนั้นก็มีงานศพเหรอ มันไม่มีถ้าออกไปข้างนอกมันก็ไม่มีบ้านคนแล้ว พอตอบมาแบบนั้นพอได้ยินปุ๊บคุณมงคลก็ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาอีกระลอก แล้วคุณแม่ก็พูดเสริมขึ้นมาอีกว่า เมื่อไม่นานมานี้เองมีผู้ชายเดินผ่านตรงถนนแถวๆนั้นในตอนดึกเขาเห็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยมากพาไปนั่งกินข้าวกินน้ำในบ้าน พอมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้าแล้วปรากฏว่าตัวเองนั้นนอนอยู่บนต้นไม้สูงเกือบสี่เมตร เช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่คุณมงคล นั่งรถกระบะผ่านมาตรงจุดนั้น ก็เห็นแต่ทุ่งนาไม่ได้มีบ้านคนเหมือนกับที่เห็นในตอนเมื่อคืนเลย ทำเอาคุณมงคลนั้นงงไปหมด คิดในใจว่า เราโดนเข้าแล้วจริงๆหรอ